วันนี้เกษตรตามฝันนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับจากธรรมชาตินะครับผมนั่นก็คือ พวกเศษสวะผักตบต่างๆนะครับผม เวลาเขาหมักหมมกันนะครับเขาจะเป็นวัสดุปลูกอย่างดีเลยครับ เอาไปปลูกต้นไม้นะครับ เอาไปใส่ต้นไม้นะครับ แบบนี้เขาจะมีปุ๋ยอยู่ในตัวนะเพราะว่าพวกผักตบพวกกอสวะเขาจะดูดซับปุ๋ยนะครับ ที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับออกมา ครับผม เวลาเราไปปลูกต้นไม้นะต้นไม้ก็จะงามมากนะครับ ที่สำคัญนะก็คือเขาจะมีคุณสมบัติก็คือ ลักษณะ มีความเบานะครับผม มีน้ำหนักน้อยนะครับ เหมาะสำหรับการที่จะไปเพาะต้นไม้มากเลยนะครับผม ครับ สามารถใช้ทดแทนกับแกลบดำได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น บึงนะครับ ที่ ชลประทานเขามาเอาพวก เศษ กอสวะนะครับ ผมผักตบขึ้นมาครับ แล้วก็มากองไว้ที่ด้านบนครับ ผม พอผ่านไปหลายเดือนครับเขาก็เกิดการย่อยสลายนะครับ ทำให้ กลายเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับ ผมก็เลย ผมจะเอาไปทำเป็นวัสดุปลูกต้นไม้นะครับ พวกปลูกผักในกระถางต่างๆนะครับ ผม ครับที่สำคัญก็คือฟรีนะครับ ตรงนี้ ใครอยากได้ก็มาเอานะครับ ถ้าแถวบ้านใครนะครับ มีการขุดลอกคูคลองนะครับ เดี๋ยวมีพวก ปุ๋ยหมักนะครับ ที่เขากองมาให้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผม ครับ ผมก็จะมาเอาเรื่อยๆนะครับ มันเยอะนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ1 คันรถ เสร็จแล้วก็จะเอา อันนี้ครับ ผม ผ้าเขียวหมูเขียวนะครับคลุมอีกรอบหนึ่งครับ กลัวฝุ่นมันปลิวเวลาขับรถนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่ประมาณ1 กิโลนะครับ จากตรงนี้นะครับผม ครับ อ๋อไม่มีอะไรมากครับ ผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม